สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง DD SKY WORLD นะคะ วันนี้แบมและเด็กๆนะคะ กับพี่เต้จะพาไปศูนย์ BYD North Star ศูนย์ BYD เชียงใหม่นั่นเองค่ะ เราจะไปดู BYD Seal กันนะคะ เส้นทางเราจะวิ่งตรงเส้นมหิดลนะคะ ยาวไปเลยค่ะ จนถึงประตูเชียงใหม่เลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็ถึงแถวแถวประตูเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะ รถก็จะเยอะหน่อยค่อยๆขับกันนะคะ ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นคูเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นประตูเมืองเชียงใหม่ที่นักท่องเที่ยวนะคะ หลายๆท่านชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ กับนกพิราบนั่นเองนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าถนนราชดำเนินนะคะ ทางนี้ไปวัดพระสิงห์ได้ด้วยค่ะ แล้วไนท์บาซาร์ได้ด้วยนะคะ ดูนะคะมี Honda Big Wing อยู่นะคะ ใกล้ๆกันเลยกับศูนย์ BYD นะคะ ตรงนี้เราก็เลี้ยวค่ะว่าจะเห็นพวกน้องๆ Atto 3 นะคะ จอดโชว์กันเลยค่ะ แล้วเรานะคะจะมีที่จอดรถด้านใน ถือว่าที่จอดรถเยอะเหมือนกัน จะมีพี่รปภนะคะ ดูแลอย่างดีด้วยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรถ test drive นะคะ ของ BYD Seal นั่นเองนะคะ สีขาวสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องจองนะคะ จองก่อน test drive เพราะวันที่แบมมาคือลูกค้าเยอะมากแล้วคิวจองคือแน่นมากนะคะ ตัวนี้นะคะคือตัว BYD ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ดูไฟหน้าของเขานะคะ สวยมากๆเลย และตัวนี้คือที่เปิดประตูนั่นเองนะคะไฮเทคมากๆค่ะ วันนี้นะคะดูจากสีหน้าน้องภูคินแล้วน่าจะชอบ BYD Seal เหมือนกันนะคะ เพราะน้องภูคินบอกว่าอยากได้รถคันสีดำเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะ BYD Seal นะคะจะมี 3 รุ่นด้วยกันนะคะ คือรุ่น Dynamic ราคาอยู่ที่ 1,325,000 บาทนะคะ ถัดมาก็คือรุ่นพรีเมียมนะคะ อยู่ที่ 1,449,000 บาท ตัวนี้วิ่งได้ 650 กิโลค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวท็อปนะคะ เป็นตัว Performance นะคะ 1,599,000 บาทนั่นเองค่ะ
แถมน้องแมวน้ำนะคะ ยังมาด้วยหน้าจอขนาด 15 นิ้วนะคะ ซึ่งใหญ่กว่า Atto 3 ที่ 12 นิ้วนะคะ
แล้วใต้จอนะคะมี Wireless Charger ชาร์จได้พร้อมกัน 2 เครื่องด้วยค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นจอแสดงผลนะคะ อยู่ที่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ก็คือจอใหญ่กว่า Atto 3 เหมือนกันค่ะ
แถมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ แล้วมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มีที่เก็บของใต้คอนโซลกลาง อันนี้ก็เหมือน Atto 3 เช่นกันค่ะ มาดูตรงนี้ด้านหน้ารถนะคะ ก็มี Heads Up Display ด้วยนะคะ วันนี้ถือว่าชอบและประทับใจตัวน้องแมวน้ำมากๆ แถมที่สำคัญ ประตูหลังค่ะ ตรงนี้ที่เก็บสัมภาระแอบกระซิบว่ากว้างมากนะคะ แล้วก็ลึกมากๆ เหมาะสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ ฝากปิดท้ายนะเจ้า ปี้น้องจาวเจียงใหม่ หรือปี้น้องชาวเหนือที่ใกล้เคียง อยากเห็นน้อง Seal ตัวจริง หรือน้องแมวน้ำตัวจริง มาได้ที่ศูนย์นอร์ทสตาร์เชียงใหม่นะเจ้า ตี้นี่เซลเปิ้นน่าฮักแล้วดูแลอย่างดี ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อตางช่อง DD SKY WORLD ตวยนะเจ้า บ๊ายบายค่ะ